โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา
ร่วมสร้างชีวิตชีวาโดย สมุนไพรอภัยภูเบศรเพื่อความภาคภูมิใจในความเป็นไทย
เอาละค่ะกลับเข้ามาสู่รายการชีวิตชีวาเช้าวันอาทิตย์กันต่อนะคะคุยกันมาสองช่วงแล้วเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างซิกแพคเอาแบบธรรมชาติแล้วก็แบบมือคุณหมอมาช่วยเนี่ยนะคะแต่ว่าคราวนี้เราจะมาคุยเรื่องของสมุนไพรไทยใกล้ตัวกันบ้างดีกว่านะคะซึ่งวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสมุนไพรตัวนี้แหละที่เขาบอกว่าสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้อุจะสร้างซิกแพคได้หรือเปล่าต้องสอบถามจากเภสัชกรณัฐดนัยมุสิกวงศ์จากโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรสวัสดีค่ะหมอแอ๊กนะคะ
สวัสดีครับพี่หญิงครับ
วันนี้พา น้องแอ๊กออกนอกสถานที่ของน้องแอ๊กเข้ามาสถานที่ของพี่แดน
อ่า ครับ
<laughs> ปกติเราไปนู่นปราจีนบุรีนะอ่าตอนนี้มีคนเยอะมีหนุ่มๆสาวๆมารอฟังอยู่ว่า
คนเยอะเลยนะครับวันนี้ ครับ
สมุนไพรที่คุณหมอแอ๊กเอามานำเสนอที่เห็นอยู่ตรงนี้
ครับ
คืออะไรคะ
ปลาไหลเผือก
ปลาไหลเผือก
อ่า
นี่คือต้น
อันนี้นี่คือที่ตายแล้วนะฮะ
ที่ตายแล้วอ๋อค่ะ
<laughs> ก็จริงพี่หญิงคิดว่าตรงนี้เป็นเป็นส่วนต้นใช่ไหมฮะ
อ่ามันก็เหมือนต้นนะคะ
แต่จริงๆนี่คือเป็นส่วนรากนะฮะเนี่ย
โอ้เหรอ
นี่นะฮะ
อุ้ยรากใหญ่มากเลยเนาะ
อันนี้คืออยู่ในดินนะฮะ
ค่ะ
อันนี้คือพ้นดินขึ้นไปนะฮะ
แล้วเราเอาตรงไหนมาใช้คะ
ในส่วนราก คือที่ใช้ได้คือจะส่วนรากแล้วก็ต้นนะฮะ
คือถ้าสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยอย่างที่อาจารย์กรกฎบอกมาสักครู่ว่ามันน่าจะเป็นแป้งหรือว่าเป็นโปรตีน
ครับ ครับ
ผัก สมุนไพรมันสร้างกล้ามเนื้อได้เหรอคะ
คืออย่างนี้ฮะอาจารย์เขาได้กล่าวแล้วนะฮะว่าต้องมีอาหารใช่ไหมฮะการออกกำลังกายใช่ไหมครับ
ค่ะ อ่า ใช่
อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องปัจจัยเรื่องฮอร์โมน
อ๋อ
ฮอร์โมนเพศชาย
ฮอฮอร์โมนเพศชาย
อ่าใช่ครับ
อ่า
ซึ่งเอ่อพวกสารสกัดจากปลาไหลเผือกเนี่ยเขาจะสกัดออกมาได้เหมือนฮอร์โมนเพศชายตัวฮอร์โมนเพศชายเนี่ยมันก็จะ
อืม อืม
อย่างที่เราทราบนะครับมันจะกระตุ้นการสร้างกล้ามเนื้อทำให้กล้ามเนื้อเติบโตแข็งแรงประวัติของมันก็คือ ส่วนใหญ่พวกนายพรานนะฮะนายพรานหรือหมอยาที่เขาเดินข้ามเขากันนานๆเนี่ยฮะเขาจะพกปลาไหลเผือกไว้ติดตัว
อ่า อ่า อ่าฮะ
เวลาเขาเหนื่อยๆใช่ไหมเขาก็หยุดแล้วก็ต้มน้ำแล้วก็ดื่ม
อ๋ออันนี้คือเอามาต้มอืม
เขาจะ ใช่ครับก็คือทำให้คลายปวดเมื่อยได้ทำให้ร่างกายแข็งแรง
อ๋อคลายปวดเมื่อยด้วยแล้วก็ร่างกายแข็งแรง
ใช่ครับ พ่อหมอยาไทยใหญ่นะฮะ
ค่ะ
ทางภาคเหนือเนี่ยเขาจะเรียกว่าขมสามดอยแปลว่าสองอย่างคือขมเดินไปสามดอยแล้วยังขมไม่หายนะฮะ
ยังไม่หายขม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือรสชาติขมแต่ว่าทำให้มีกำลังเดินไปได้ถึงสามดอย
ท่าทางขมมาก อ๋อแล้วตกลงมันเป็นทางไหนคะจริงๆแล้วเนี่ย <laughs> แปลว่า
อ่าอย่างนั้นครับ มีทั้งสองทางครับสองทางความหมาย
คือขมจัดด้วย
คือรสชาติเนี่ยขมนะฮะ
เอ่อแปลว่าต้มออกมานี่คือแบบดื่มน้ำขมปิดเลย
ใช่ก็ห่อห่อผ้าขาวบางก็ได้ฮะ
ค่ะ
แล้วก็ต้มน้ำให้เดือดแล้วก็กินเหมือนกินสามเวลาอย่างเงี้ยครับ
อ๋อก่อนอาหารหลังอาหารมีผลไหมคะหลังอาหารสามเวลาเป็นสักแก้วหนึ่งอย่างเงี้ยนะคะ
อืม หลังอาหาร ก็ได้ครับ สักแก้วหนึ่งฮะ
ตรวจปัสสาวะจะเปลี่ยนสีไหมคะ
ซึ่งตามอาหารเสริมต่างๆนะอาหารเสริมนักเพาะกายเนี่ยนะฮะเขาจะผสมสารสกัดเจ้าปลาไหลเผือกเนี่ยนะฮะไปด้วย
อ่าฮะ ค่ะ อ๋อเหรอคะ
ใช่ครับ
มีผลข้างเคียงอะไรไหม
มีตัวปลาไหลเผือกเนี่ยมันจะมีพิษเนี่ยพิษเบื่อเมา
แบบเผื่อมา
กินแล้วกินแล้วมันจะวิงเวียนสำหรับคนที่แบบกินมากๆอะนะฮะ
อ๋อ
วิธีแก้ก็คือให้ให้หยุดกินแล้วกินน้ำตามเยอะๆแล้วก็อีกอย่างคือที่ควรระวังเลยคือมันเป็นฮอร์โมนนะครับพี่หญิง
อืม
การที่ถ้าทานปริมาณสูงมากเกินไปอะไรพวกเนี้ยครับ
ค่ะ
ระดับฮอร์โมนมันจะเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วควรจะกินสักสองอาทิตย์แล้วก็หยุดอาทิตย์หนึ่ง
อ
นะครับหรือว่าก็ทานต่อไปสักสองเดือนหยุดเดือนหนึ่ง
ื ม ผู้หญิงดื่มได้ไหมคะ
ก็เป็นผมว่าตัวนี้ไม่ค่อยเหมาะไม่ค่อยเหมาะไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่
ไม่ค่อยเหมาะอ๋อ โอเคก็รู้จักสมุนไพรอีกหนึ่งตัว
ครับ
เกี่ยวกับการดูแลร่างกายของเรานะคะให้แข็งแรงนะคะต้องขอบพระคุณมากๆสำหรับคุณหมอแอ๊กนะคะเภสัชกรณัฐดนัยมุสิกวงศ์จากโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ
พี่เป็นหนุ่มวัยทอง ยังคะนองเหมือนดังมา ศึก
โอ้โหลุง ไปกินอะไรมา ร่างกายถึงได้แข็งแรงฟิตเปรี๊ยะถึงขนาดนี้ล่ะลุง
เออ <laughs> ก็ลุงกินสมุนไพรรากปลาไหลเผือกสุขภาพของลุงจึงแข็งแรงจนแม่อีหนูเขาถึงถามลุงว่าไปกินอะไรมาร่างกายถึงได้คึกคักแข็งแรงขนาดนี้
แล้วรากปลาไหลเผือกมันดียังไงล่ะลุง
รากปลาไหลเผือกช่วยเสริมสร้างเพิ่มพลังเพิ่มฮอร์โมนเพศชายช่วยให้มีความคงทนในการมีเพศสัมพันธ์ได้ดีขึ้นไงล่ะ
สรรพคุณในทางรักษา รากปลาไหลเผือกช่วยรักษาโรคได้ถึงร้อยแปดโรคช่วยรักษาและสมานแผลที่ไม่หาย ขับล้างสารพิษ ต้านอนุมูลอิสระ และยังช่วยคลายเส้นคลายกล้ามเนื้อ แก้โรคปวดต่างๆ กินได้ทั้งหญิงและชาย รากปลาไหลเผือกเชื่อกันว่าเป็นไม้มงคลที่หายากจากประเทศมาเลเซีย ลุงลุงผมขอถามอะไรลุงหน่อย ว่าลุงน่ะมีเมียกี่คน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงขอนับดูก่อนหนึ่งสองสามสี่เออ <laughs> มีคนเดียวว่า
เอาแล้วลุงจะนับทำไมกวนจริงๆนะเนี่ย สนใจติดต่อสั่งซื้อได้ที่
โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง หก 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 เจ็ด เจ็ด สอง
ราคากระปุกละ สองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น